วิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมา นำเสนอ การ์ตูนคณิตศาสตร์ เซตย่อยและเซตกำลัง เช้าวันหนึ่งหมีรีบตื่นขึ้นมา เพื่อรอเพื่อนมาขี่จักรยานเล่นกัน เราเลิกปั่นจักรยานกันดีกว่าแล้วไปหาอะไรกินกันเถอะ ใช่ ๆ
มีส้มกับแอปเปิ้ล จะมีใครกินอะไรบ้าง กินทั้งส้มและแอปเปิ้ล หรือว่าจะกินอย่างใดอย่างหนึ่งดี เป็นส้มหรือแอปเปิ้ลดีล่ะ อ๊ะ ไม่กินอะไรเลยดีกว่า แล้วเราก็พากันมากินผลไม้จนอิ่ม
ในทางคณิตศาสตร์เรื่องเซต ในสถานการณ์นี้หมีจะเลือกกินผลไม้อะไร ซึ่งมีผลไม้ทั้งหมด 2 ชนิด คือ ส้ม กับแอปเปิ้ล ซึ่งในที่นี้เราให้เซต A เท่ากับ ส้ม และแอปเปิ้ล เซตย่อยของ A ในที่นี้หมายถึงการเลือกกินผลไม้ของหมี 3 กรณี 1. ไม่กินอะไรเลย ในทางคณิตศาสตร์เรียกว่าเซตว่าง 2. กิน 1 ชนิด ส้มหรือแอปเปิ้ล 3. กินทั้งหมด 2 ชนิด ดังนั้นเซตย่อยของ A ก็มีดังนี้ 1. เซตว่าง 2. เซตของส้ม 3. เซตของแอปเปิ้ล 4. เซตของส้มและแอปเปิ้ล เซตกำลังของเซต A หมายถึง เซตซึ่งประกอบด้วยเซตย่อยทั้งหมดของ A ในสถานการณ์นี้ เซตกำลังของ A ก็จะมี เซตว่าง ส้ม แอปเปิ้ล ส้มและแอปเปิ้ล จัดทำโดย นางสาวรัชดาภรณ์ โหดกระโทก นางสาวรุ่งนภา พรหมทอง นางสาวจุฑาวรรณ แพกระโทก ขอขอบคุณ อาจารย์นิธิวรรณ รุ่งรังสี และอาจารย์ศิริรัตน์ ศิลปะ